คุณเชื่อไหม <laughs> ก็อดซิลล่าชุบแป้งทอด <laughs> คุณเชื่อผมดิคุณดูดิก็อดซิลล่าชุบแป้งทอดก็อดซิลล่าชุบแป้งทอด สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของผมและอยากดูคอนเทนต์แบบนี้ไปอีกนานๆเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership ของช่อง Kensh1n_sama ได้แล้วนะฮะโดยสมาชิกนะครับก็จะมีน้องไข่อยู่หน้าชื่อนะฮะและถ้ายิ่งอยู่ไปนานๆเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นน้องไก่ฟ้าเรืองแสงด้วยสุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ support กันอย่างเสมอมานะฮะยังไงก็ enjoy กับวิดีโอนะครับ เกมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีขึ้นบอกว่าโอเคกระดาษชนะหินนะฮะมีคนประมาณสามร้อยล้านกว่าคนคิดเหมือนเรานะครับผมซึ่งเราก็จะต้องเราก็ต้องทำการเดาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเราจะเดาพลาดแล้วก็จะแพ้นะครับอ่าอันนี้กรรไกรนะฮะเขาบอกว่าให้ลองใช้คำว่าให้ลองใช้ไฟเพชรหรือว่าค้อนนะเอาค้อนก่อนแล้วกันค้อนค้อนนี่ค้อนเนี่ยหลังจากเนี้ยก็จะไม่มีตัวช่วยแล้วในหัวกูเลยเนี่ยตอนนี้เลยคือปืน สนิมดิพี่เออสนิมชนะค้อนว่ะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้น้องใช้ได้แล้วอะไรชนะสนิมครับผมสนิมแล้วกดต่อครับกรดเหรอฮะเออใช้ได้ใช้ได้น้องกรดชนะสนิมนะฮะแล้วอะไรชนะกรดครับผมมันเป็นภาษาไทยได้เหรอครับ ไม่ไม่ใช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 ่คนละอย่างกันมีกรดแล้วมีด่างไหมด่างด่างอะ ภาษาไทยได้ใช่ไหมด่าง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยด่างหรือไทยมิ้วแต่มันทำไมมันเป็นรูปหมาวะ <laughs> แล้วหาอะไรชนะด่างครับเนี่ยสายจูงสายจูง <laughs> ด่าง <laughs> ด่างแพ้สายจูง <laughs> โอเคโอเคด่างแพ้สายจูงนะฮะมันจะใช่เหรอไม่ว่ะเขาบอกว่าด่างไม่ได้แพ้สายจูงว่ะทำไมอ่ะอ๋อด่างบางตัวมันตัวใหญ่อะไรอย่างงี้ป่ะแล้วสายจูงมันอาจจะเล็กอะไรอย่างงี้หรือว่าแรงเราน้อยเฮียรอบแรกเราได้แค่หกเองเหรอวะเอามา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 เอาเราเราทำได้เราทำได้เราทำได้อ่ะเรามาเริ่มเรามาเริ่มที่ค้อนใหม่นะฮะเดี๋ยวกูลองลาวาให้นะนี่ลาวาผมรู้สึกว่าลาวาเนี่ยแม่งต้องเป็น end game เฮียเลยมันต้องแบบเป็นคำตอบที่ end game มากเพราะว่าหาอะไรมันชนะลาวาวะเออลองน้ำดูลองน้ำดูน้ำอาจจะชนะลาวานะเฮ้ยชนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าง่ายแล้วผมว่าง่ายแล้วเพราะว่าอะไรอะไรก็ชนะน้ำอืมแม่น้ำโขงอะกูชอบมากเลยครับ <laughs> กูกูอยาก กูอยากรู้อะไรชนะแม่น้ำโขงฮะ <laughs> แม่โขงริเวอร์มันเป็นแค่น้ำปกติครับผมมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากข้อเท็จจริงว่ามันก็เป็นแค่น้ำครับ แม่น้ำโขงไม่ work นะฮะอันนี้ เมื่อกี้กูลองแม่น้ำแล้วไม่รอดไม่ต้องไม่ต้องลองกันแล้วแม่น้ำไม่รอด <laughs> ถังไหมพี่ถังเลยครับผมถังก็คือ bucket ใช่ไหมอ่ะถังชนะน้ำครับผมแล้วหาอะไรชนะถังฮะคนถือถัง <laughs> เราไปเราไปสิ่งมีชีวิตบ้างไหมผมว่าเราต้องเริ่มแบบไปที่สิ่งมีชีวิตบ้างผมว่ามันจะง่ายขึ้นคนใช่ผมว่าคนชนะถังนี่คนเรามาเรามาหมวดสิ่งมีชีวิตแล้วอันนี้อันนี้สนุกแล้วอะไรชนะคนครับผมเริ่มไปทีละเล็กๆและเล็กๆมึงอย่าเพิ่งไปแบบอุลตร้าแมนก็ซิล่าอะไรมันใหญ่เกินไปเล็กๆเล็กๆก่อนแม่หรือเมียเหรอฮะอยากลองไหมล่ะเราลองแม่แม่แม่ แม่ถ้ามันชนะจริงนี่เหี้ยมากเลยนะ แม่
แช่
แม่แม่ชนะคนจริงด้วยว่ะอะไรชนะแม่พ่อครับไม่ไม่ไม่จริงครับอันนี้ไม่จริงครับผม <laughs> จากประสบการณ์โดยตรงไม่จริงครับพ่อกูเงียบกิ๊บเลยฮะยายล่ะ grandmother นี่นี่นี่อะไรที่ชนะแม่ได้ก็คือแม่ของแม่ครับผมอ่ะไม่ชนะครับผมเขาบอกว่าคำว่า grand หรือคำว่าคุณย่าเนี่ยแม่ทำให้เขาเก่งกว่าคุณแม่นะฮะเพราะว่ายังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่เออมันยังไม่ชนะว่ะ แล้วแม่งบอกว่าจะให้กูไปสามสิบไอ้เหี้ยกูยังไม่ถึงสิบเลยนะไอ้สัส <laughs> กูยังติดอยู่เลขหลักเดียวเลยเนี่ยเราไปเราไปหมวดเราไปหมวดสิ่งมีชีวิตนะฮะเราอย่าไปหมวดสิ่งของเลยสิ่งของนี่แม่งเป็นมันดูเป็นแบบมันดูเป็นนามธรรมอะถ้าเป็นคนเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันดูเป็นรูปธรรมดิเราไปปืนนะปืนปืนปืนไหมผมว่าปืนเนี่ยชนะแน่ๆชนะแม่แน่ๆเราอย่าไปหมวดสิ่งของเลยสิ่งของนี่แม่งเป็นมันดูเป็นแบบมันดูเป็นนามธรรมอะถ้าเป็นคนเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันดูเป็นรูปธรรมดิปืนเนี่ยชนะแน่ๆชนะแม่แน่ๆเอ้าทำไมอะทำไมปืนไม่ชนะเขาบอกว่าความรักของแม่นั้นทำให้ปืนมันไม่เป็น fair fight อะไรวะลองลองเวลาดูนี่เวลา เวลาชนะแม่ถามแม่งชนะแม่ไม่ได้ไม่ได้มันบอกว่าเวลาไม่สามารถชนะความรักของคุณแม่ได้ครับผมโอ้โห เอ่อโควิดนี่โควิดแม่กูแพ้โควิดชัวร์ไอ้ แม่ไม่เอาชนะโควิดได้ด้วยเขาบอกว่าแม่นั้นดูแลเด็กๆที่ป่วยนะฮะทำให้แม่ไม่สามารถที่จะแพ้โควิดได้นะแม่กูชนะโควิดด้วยว่ะคิดดูดิเราลองกอซิลล่าดูกอซิลล่าฮะกอซิลล่านะฮะถ้าแม่ยังชนะกอซิลล่าได้นี่กูพอเลยนะเออมาดิ กอซิลล่าทำลายทุกอย่างนะฮะรวมถึงคุณแม่ด้วยขอโทษนะแม่เออมาทีนี้แหละไอ้พวกที่แม่งบอกกอซิลล่ามึงคิดให้กูเลยอะไรชนะกอซิลล่าได้แม่กอซิลล่าครับเอ้ยแม่กอซิลล่าอันนี้อันนี้มาได้มากเลยครับผมกอซิลล่า mom ใช่ไหมวะนี่กอซิลล่า mom <laughs> ไอ้เหี้ย กูไม่น่าเชื่อจริงๆว่าแม่กอซิลล่าจะชนะกอซิลล่าได้นะฮะโอเคแล้วหาอะไรชนะแม่กอซิลล่าครับผมเราต้องเล่นใหญ่ไว้เดี๋ยวง่ายเกินไปอ่ะกูจัดให้เลยนี่จัดให้เลยฮะเพราะว่าอะไรง่ายๆคนดูไม่ได้เข้ามาดูอะไรง่ายๆนะฮะนี่กูจัดอุกกาบาตให้เลยแม่กอซิลล่าปุ้ง <laughs> เขาบอกว่าอุกกาบาตนะครับสามารถที่จะทำลายล้างทุกเผ่าพันธุ์ได้นะครับรวมถึงแม่กอซิลล่าด้วยนะฮะเอาแล้วไงหาอะไรชนะอุกกาบาตวะเนี่ยเราเริ่มไปหมวดหมู่อนิเมะแล้วนะไซตามะไปคาถาย่อส่วนเวลาครับอุลตร้าแมนครับนิวเคลียร์ครับเฮ้ยนิวเคลียร์เหรอแม่อุกกาบาต <laughs> มึงมึงออกจากแม่เถอะไอ้เหี้ยกูพอแล้วกับคำว่าแม่เนี่ยเราเอ่อ nuclear bomb ก่อนแล้วเราเข้าไปไซตามะแล้วก็เข้าไปความจนใช่ไหมแล้วก็เราก็จะได้สามแต้มฟรีๆครับนี่ระเบิดนิวเคลียร์ชนะชัวร์แม่งไม่ชนะว่ะแม่งเอ้ยเออเดี๋ยวเราเริ่มเราเริ่มเราเริ่มไปเล็กๆก่อนเราไม่เอาแม่ละแม่แม่งหนักนี่เสือครับผมเสืออ่านี่ฮะเสือชนะคนครับผมเสือชนะคนนะแม่เสือ แม่เสือกลับมาหาแม่อีกแล้วช้างโอเคช้างช้างช้างนะช้างนี่เออมาเด้เกมเราไปปืนใหญ่กันแล้วเพราะมีคนตอบปืนใหญ่เยอะนะปืนใหญ่ไปอ่า cannon นะ cannon นี่อ่าเอ้ยนี่มันกล้องเนี่ยไม่ใช่ <laughs> นี่มันกล้องเฮ้ยอ๋อเขาบอกว่ากล้องสามารถที่จะทำให้ elephant แพ้ได้นะครับผมฮะกล้องเนี่ยนะช่างภาพเฮ้ยช่างภาพน่าสนใจตากล้องครับนี่ cameraman อ่ Cameraman นะครับใช้กล้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว cameraman เนี่ยเป็นคนที่ถืออำนาจอยู่นะครับไม่ใช่กล้องเฮ้ยแปลว่าเราต้องไม่เอาชิ้นส่วนในกล้องเว้ยเราต้องเอาสิ่งที่มันแบบว่ามีอำนาจเหนือสิ่งนี้เออใครชนะตากล้องครับผมผู้กำกับเฮ้ยผู้กำกับ director เลยเป็นไงเฮ้ยเรามาเรามาสายวงการบันเทิงแล้วป่ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่ฮะ director นี่ไงเขาบอกว่าผู้กำกับนะจะเป็นคนพูดจะเป็นคนบอกให้ตากล้องเนี่ยทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องของอำนาจนะฮะแบบว่าเป็นชนชั้นอะไรอย่างงี้ชนชั้นอะไรชนะ director ครับผม <laughs> มาเดี๋ยวนะผมต้องผมต้อง search ผมต้อง search หาก่อนใครใหญ่สุดในกองถ่าย
โดยทั่วไปแล้วนะผู้กำกับเนี่ยถือเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในกองถ่ายทำแม้ว่าโปรดิวเซอร์จะมีบทบาทในการควบคุมหรือผลิตและงบประมาณเนี่ยแต่ผู้กำกับเนี่ย
ก็ยังตัดสินใจและรับผิดชอบทุกอย่างนะฮะแปลว่าผู้กำกับเนี่ยใหญ่สุดแล้วในกองถ่ายไม่มีใครใหญ่กว่าผู้กำกับแล้วเว้ย ซี อี โอ ครับ ซี อี โอ ในที่นี้น่าจะเป็นแบบพวกแบบ investor ป่ะเออพวกแบบนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยไหม investor ใช่ไหมอ่านี่ฮะจริงด้วยเขาบอกว่าเงินของ investor นะฮะมีอำนาจเหนือกว่าผู้กำกับนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะให้เงินผู้กำกับเพราะฉะนั้นเขาจะมีไพ่ในมือที่เหนือกว่านะผมอืมอะไรชนะ investor แล้วเมียผู้ล้มละลายเฮ้ยล้มละลายว่ะไม่ได้ครับผมว่าใช่ชัวร์นี่ฉลาดเหลือเกินเขาบอกว่า investor เนี่ยสามารถที่จะล้มละลายได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็น financial reality check นะครับก็คืออ่าความเป็นจริงทางการเงินนะฮะเชี่ยแล้วไงเชี่ยแล้วอะไรชนะล้มละลายวะยาพิษครับต่อไปบริษัท <laughs> ธนาคารเป็นไปได้อยู่ฮะแบงค์แบงค์แบงค์เออนี่เขาบอกว่าแบงค์เนี่ยเป็นขั้วตรงข้ามนะของการล้มละลายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันคือหยินกับหยางนะของสถานภาพทางการเงินนะเอาละฮะอะไรชนะแบงค์ครับผมต้องเป็นพี่โดมินิกโทเรโต้ครับผม <laughs> อ่าโจรนะโจรโจรต้องเป็นอะไรอะโจรปล้นแบงค์นี่ bank robbery ไปฮะ เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไม่ได้อ่ะทำไมถึงแพ้อ่ะสิ่งเนี้ยชนะก็อดซิลล่าเว้ยคุณเชื่อไหม <laughs> ก็อดซิลล่าชุบแป้งทอด <laughs> คุณเชื่อผมดิคุณดูดิก็อดซิลล่าชุบแป้งทอดก็อดซิลล่าชุบแป้งทอด <laughs> เฮ้ยเราเป็นคนแรกในโลกนะเว้ยที่เราพิมพ์ว่าก็อดซิลล่าชุบแป้งทอดอะเฮียแล้วแม่งชนะจริงด้วยไม่ก็ stream นี้แม่งทำ world record ว่ะมึงไปตาม Guinness Book มาเนี่ยกูเป็นคนแรกนะที่พิมพ์ว่าก็อดซิลล่าชุบแป้งทอดอะคิดดูเรากลับมาเวมุกไทยแล้วเราอะไรชนะก็อดซิลล่าชุบแป้งทอดครับกระทะทอดก็อดซิลล่า <laughs> กระทะทอดก็อดซิลล่าเดี๋ยวรออะไรอ่ะกระทะทอด กระทะทอดก็อดซิลล่านี่ ไม่ชนะว่ะทำไมวะ โอ้โห คนกินไงพี่เออว่ะทำไมเราไม่เดาว่าคนกินก็อดซิลล่าไว้เนี่ยอ่า <laughs> ผมว่ามันไม่ได้แน่เลยว่ะจริงๆนะคนกินก็อดซิลล่าชุบแป้งทอดนี่ <laughs> ได้แล้ว <laughs> เหลือเชื่อไอ้เหี้ยคุณนี่แม่งสุดยอดจริงๆเลยเขาบอกว่าคนที่กินก็อดซิลล่าชุบแป้งทอดเนี่ยเป็นคนที่อยู่เหนือกว่านะครับเป็นคนที่อยู่ใน control นะฮะคนที่ชนะคนกินก็อดซิลล่าชุบแป้งทอดแม่คนกินนะผมแม่คนกินก็อดซิลล่าชุบแป้งทอด กูชอบอ่ะแม่แม่งชนะทุกคนเลยว่ะแม่คนกินครับนี่แม่คนกินก็จะล่าชุบแป้งทอดไม่ชนะว่ะก็บอกว่าการที่เรา add แม่ไปข้างหน้าเนี่ยไม่ทำให้เมนูมันอร่อยขึ้นนะครับผมมันก็ยังเป็นคนกินก็จะล่าชุบแป้งทอดเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้ว่ะนี่เมาคลีเมาคลีเมาคลีแพ้เมาคลีแน่ๆกูว่าเสือเนี่ยนี่ เมาคลีอะเมาคลีนั้นเออสามารถชนะเสือได้ในป่านะในทุกๆ ครั้งในทุกๆเรื่องเล่านะครับผมเมาคลีชนะว่ะเราเราเราลองคิดที่มันติดติดดินไหมโควิดสิบเก้าไปนี่มึงเจอโควิดไปเมาคลีมึงเจอโควิดไปเออโควิดชนะเมาคลีว่ะเอาแล้วกูเป็นคนแรกแล้วที่ชนะเมาคลีด้วยโควิด <laughs> อะไรชนะโควิดอันนี้รู้ฮะวัคซีนนะผม easy นี่อะไรชนะวัคซีนนั่นสิวัคซีนชุบแป้งทอดครับ <laughs> วัคซีน <laughs> โอ้ยเฮ้ยไม่ชนะได้ไงวะวัคซีนชุบแป้งทอดเลยนะเว้ยเรากลับไปเวเอ่อเวสิ่งมีชีวิตดีกว่าผมว่าช้างแล้วก็ไปนายพรานไหมล่ะผมว่า Hunter Hunter ไปนี่ไงนายพรานผู้คิดค้นวัคซีนไม่มีก็ไม่เกิดวัคซีน แล้วไงต่อแล้วก็เป็นแม่ผู้คิดค้นวัคซีน <laughs> ทุกอย่างแม่งจบได้ด้วยคำว่าแม่จริง คลิปนี้อะไรชนะนายพรานอันนั้นเราเอาปืนไหมปืนชนะนายพรานขอเถอะเออเขาบอกว่านายพรานนั้นมี skill นะฮะแต่ว่าปืนเนี่ยยังไงก็ชนะนายพรานอยู่ดีนะครับผมอ่ะไอ้เหี้ยกลับมาสิ่งของแล้วแม่งกูสัตว์หลีกเลี่ยงสิ่งของจะไปสิ่งมีชีวิตอยู่นะ <laughs> กลับมาสิ่งของแล้วอะไรชนะปืนเอ้ยไอรอนแมนไอรอนแมนเอ้ยนี่ไงพากูกลับมาหมวดสิ่งมีชีวิตแล้วไอรอนแมนชนะปืนครับผมชัวร์ๆนี่ไอรอนแมนชุดสูทไอรอนแมนนะครับมันก็เหมือนรถถังเดินได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วปืนเนี่ยก็เป็นแค่ของเล่นสำหรับเขานี่เฮ้ยอันนี้ผมว่าเราง่ายแล้วเรามาไอรอนแมนแล้วยังไงยังไงเราก็ง่ายแล้วอะไรชนะไอรอนแมนครับผมเออว่ะไอ้เหี้ยเออว่ะทานอสครับแล้วก็ต่อด้วยแม่ <laughs> ต่อด้วยแม่ทานอสเอาไปเอาไปทานอสเดี๋ยวทานอสทานอสนี่ทานอสนี่นะเขาบอกว่าทานอสนั้นดีดนิ้วนะทำให้ไอรอนแมนเนี่ยกลายเป็นฝุ่นนะครับขอโทษด้วยโทนี่มันม่วงชนะรอบนี้ครับแม่ทานอสครับ <laughs> แม่ทานอสแพ้ทานอสชุบแป้งทอดอะไรที่มันชนะทานอสได้นะเอเวนเจอร์ใช่ไหมเรามาในหมวดหมู่ของหนังแล้วนะฮะนี่ Avengers Assemble ครับชนะทานอสได้นะฮะมันเป็นมันเป็นแฟรนไชส์ทั้งทั้งหมดของหนังนะครับผมมาเวลอะไรชนะเอเวนเจอร์ได้ไซตามะนี่ไซตามะนะครับสามารถที่จะทำลายล้างเมืองทั้งเมืองได้ด้วยหมัดเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วเอเวนเจอร์เนี่ยก็เป็นแค่แบบ wannabe เป็นแค่ wannabe ในชุดในชุดแฟนซีเท่านั้นเองเชี่ยแล้วไงแล้วใครไม่ชนะไซตามะวะยุงเหรอยุงจริงเหรอผมอยากลองยุงเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันโกคูนี่ก็พอๆกันเพื่อความแบบไขข้อสงสัยทุกคนนะตอบยุงให้เดี๋ยวเราค่อยมาโกคูใหม่ใช่ไหมเราเราค่อยมาโกคูใหม่เหยียบร้อยครับ <laughs> แตกเลยเอ้ยเซนโอไงเออใช่ไหมเซนโอเซนโอแกรนเซโนใช่ไหมโอเคแกรนเซโนนะเอาเรื่องจัดจัดว่ะแกรนเซโนครับผมเป็นคนที่ปกครองทั้งสิบสองจักรวาลนะเพราะฉะนั้นแล้วการต่อยของไซตามะนี่ไม่สามารถทำอะไรน้องคนนี้ได้เลยนะครับใครชนะเซนโอมาต่อกันเลยสิบเจ็ดแล้วมึงสิบเจ็ดแล้วมึงผมเชื่อเดธโน้ตป่ะเดธโน้ตไปเฮ้ย สุดยอดน้องพิมพ์ Death Note ปะเอออุดมสุดยอดแล้วก็ขิงดองฮะขิงดองสุดยอดครับขิงดองทุกคนที่พิมพ์ Death Note มาสุดยอดมากมามึงมาไฟละสิบแปดแล้วแชทสิบแปดแล้ว oh my god เราจะปิดด้วยแม่เว้ยผมว่าแม่แม่งชนะทุกอย่างเราต้องหาสิ่งที่ชนะ Death Note ได้ก่อนแล้วเราก็จะปิดด้วยคำว่าแม่แล้วก็ชนะเลยจบไฟเหรอไฟเออว่ะเผา Death เผาได้เหรอ Death Note มันมันเผาได้เหรอผมว่าไฟอะได้เพราะว่าไฟมันทำลาย Death Note ได้จะลองไปไฟดูฮะเฮ้ย เอาทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ได้อ่ะก็ใน Google มันบอกว่ามันทำได้ไม่ใช่เหรอเนี่ยใน Google บอกว่ามันถูกเผาได้ไม่ใช่เหรออะไรเนี่ย Death Note Death Note นั้นสามารถถูกเผาทำลายได้อะไรวะหวังหลิง The Diary Life of Immortal King มันจะยาวจังวะอ่ะเดี๋ยวผมลองชื่อเต็มก็ได้เผื่อไว้เผื่อไว้นี่ไปสู้เขาเพื่อนแม่งไม่ชนะว่ะโอ้โหเอ้ยงอชื่อกูมาสิ เกมไม่คงงงอ่ะไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยถ้ามันชนะได้ในปัญหามากเลยเว้ยอ๋อไม่สามารถ add number ได้ว่ะโอ้โหชื่อเรามันมีตัวเลขอะดีแชทเสียใจด้วยว่ะเดี๋ยวนะใครใครชนะ Death Note ได้นะขออีกทีหนึ่งยมทูตใช่ไหมปวกละแบบปวกกินก็ได้ <laughs> ไม่แต่ว่าคุณก็สามารถเขียนชื่อปวกเขียนชื่อปวกเออว่ะปวกมันไม่มีชื่อนะเว้ยชินนิกามิครับผมชินนิกามิครับผมยมทูตที่ดูแล Death Note เออชินนิกามินะฮะเป็นพระเจ้าแห่งความตายนะครับผมแล้ว Death Note เนี่ยเป็นเป็นแค่เครื่องมือเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชินนิกามินะครับเป็นคนที่มีอำนาจเหนือ Death Note นั่นเองครับผมทีนี้ครับมาถึงจุดจบของวันนี้ฮะอะไรที่ชนะยมทูตได้ครับผมทุกคนน่าจะรู้คำตอบดีอยู่แล้วนะฮะแม่ครับผม <laughs> แม่ของชินิกามิฮะนี่นี่แม่ชินิกามิ oh my god ไม่ได้ว่ะไอ้เฮ้ยทำไมไม่ได้วะก็บอกว่าการ add คำว่าแม่ไปข้างหน้าเนี่ยมันเป็นนะมันแบบมันขี้เกียจเกินไปนะครับผมโอ้เราลองแม่เฉยๆไหมลองแม่เฉยๆก็ได้อะแม่เฉยๆและเราก็จะปิดคลิปนี้ด้วยคำว่าแม่นั่นเองครับผมมาจ้ะ คิดนานซะด้วย <laughs> แม่เหลือจะเชื่อเลยว่ะแม่แม่งชนะทุกอย่างจริงๆว่ะโอ้โห ความรักของแม่สามารถเอาชนะความตายได้เลยนะครับผมรวมถึงยมทูตด้วยนะฮะแม่แม่งชนะทุกอย่างจริงๆครับผม <laughs> โอ้โหขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ